กนะครับ โอ้แตก แมมเต็มกระดานอีกแล้ว โอ้โห อย่างนี้ได้เท่าไหร่รางวัลใหญ่อีกแล้ว เฮ้ยสามรอบติดเลยเนี่ย เอาละครับมาว่ากันด้วยของการเล่นสล็อตนะฮะ และวันนี้นะฮะผมอยู่กับเกมไอตัวอักษรอียิปต์โบราณเนี่ยนะที่เขาบอกว่าแตกยากแตกเย็นนะฮะมาดูซิว่าวันนี้ผมจะทำให้มันแตกได้ไหมฮะ อ่ามาดูกันนะกับทุน หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็มี bet ครั้งละสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับว่าเราจะสามารถทำกำไรได้เท่าไหร่นะฮะบอกเลย ครั้งแรกเหมือนกันที่มาลองเกมนี้นะฮะมาลุย อืม ไปกันเรื่อยๆเลย เฮ้ย ต้องบอกก่อนนะเกมนี้เป็นเกมที่เพิ่งมาใหม่นะ โอ้โห เอาเอาฟาโล ฟาโลนี่ก็คือตัว free spin นะฮะที่เราจะต้องรอให้มันได้นะครับ โอ้โห มาสลับกันเลยไม่เป็นไร ไปต่อเลยนะฮะ เพียงแค่ bet ละสิบบาทก็สามารถลุ้นเงินก้อนได้แล้วอะครับผมบอกเลย นี่นี่เอ้ยนี่นี่เฮ้ยหยุดหยุดหยุด หยุดหยุด มาอีกมาอีกหยุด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 สวย ต้องงั้นดิวะ เห็นไหมฮะ ที่ว่าบอกเข้ายากเหรอ นี่กดให้ดูเห็นเลยนะว่าเล่นง่ายขนาดไหนนะฮะเราก็จะสุ่มนะฮะก็จะมีการสุ่มว่าเราจะได้การ free spin ทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะ ผมได้ตอนนี้ได้ห้าแล้วหกเจ็ดแปด โอเคครับได้สูงสุดอยู่ที่แปดนะฮะตอนนี้ที่ผมได้สูงสุดที่แปดมาดูซิว่าจะเป็นยังไงเริ่มเลย นี่นะกดที่เริ่มตรงนี้นะครับ จากนั้นก็จะหมุนไปฮะ ฟึบฟึบอืมอันแรกไม่เป็นไรครับอันที่สองมา ยังนิ่งอยู่ มาครับ มาแล้วนี่ตัว เค เข้ามาแล้ว แล้วอืม ฟีเจอร์พิเศษเข้ามาสี่แถวแบบนี้สี่แถวแบบนี้บอกเลยว่าได้กระจุยรางวัลใหญ่ครับอือหือ นี่แหละฮะนี่แหละฮะ bet แค่สิบบาทนะฮะ แต่ว่าตอนนี้คือ คืนทุนแล้วนะฮะและที่เหลือก็คือกำไรของเรานะฮะ โอ้โหจัดมาเต็มๆครับ นะฮะเล่นกันให้ดูชัดๆเลยนะว่าเล่นง่ายขนาดไหนนะครับได้มาที่สองร้อยหกสิบนะฮะ ฟาโลมาต่อไหม ไม่มานะครับ อืมยังนิ่งอยู่ ตัว J ตัว J ตัว J เท่านั้นตัว J มาอีกนี่ไงตัว J มาอีกเรียบร้อยนะฟิวเจอร์พิเศษแตกอีกแล้วอือเต็มหน้ากระดานตัว J ได้ไปเท่าไหร่ ได้รางวัลใหญ่แตกอีกแล้วโอ้โห เฮ้ยง่ายจริง แล้วบอกเลยนะใครที่ยังไม่เคยลองเล่นเกมนี้ลองเล่นดูนะ นะเรามี bet ขั้นต่ำแค่ห้าบาทนะครับนะ แต่ว่าไม่ต้องจำเป็นที่ต้องเล่นสูงนะเล่นต่ำๆก็ได้นะได้มาสามร้อยบาทโอ้โหนิ่มๆมา ไปกันต่อนะครับสุดท้าย ตัว queen นะ queen ของเรานะฮะได้ไหม ได้นะฮะแล้วแตกไหมไม่แตกนะครับโอ้แตก แมมเต็มกระดานอีกแล้ว โอ้โห อย่างนี้ได้เท่าไหร่รางวัลใหญ่อีกแล้วเฮ้ยสามรอบติดเลยเนี่ย โอ้โห เล่นกันอย่างง่ายอ่ะแล้วแบบ จบอย่างไวอ่ะผมพอเลย นะฮะ วันละนิดวันละน้อยนะฮะเก็บเล็กผสมน้อยไปนะฮะแต่ว่าได้แน่นอนผม confirm เลยว่ายังไงก็ได้แน่นอนนะฮะ ได้สี่ร้อยครับผม รวมกับทุนของเรานะเก้าร้อยหกสิบสองนะฮะ โอ้โห เรียบร้อยรวมรางวัลทั้งหมดครับได้มาทั้งหมดอยู่ที่เก้าร้อยหกสิบสองบาทนะฮะกับ bet แค่สิบบาทเท่านั้นเองนะฮะที่เสียไปนะบอกเลยว่าโคตรจะคุ้มนะฮะ และกำไรที่ผมได้มาทั้งหมดคืออยู่ที่แปดร้อยห้าสิบสองบาทนะครับเห็นไหมฮะแค่ไม่กี่นาทีผมก็สามารถทำกำไรแล้วนะฮะใครอยากเล่นเกมนี้นะฮะแอดไลน์มาฮะนะหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับแล้วเจอกันในเกมสวัสดีครับผม